เอา
นี่นี่นี่บ่ต้องเก็บหน่วยใหญ่ผมอยากเก็บหน่วยน้อยๆนี่พอ
<laughs> วันนี้ป้าติ๋มจ้า ป้าติ๋มคนสวย
สวยที่สุด
มาเยี่ยมถึงสวนสวยที่สุดเพิ่นว่า
สวยที่สุดของอำเภอ
จ้ะ <laughs> เก็บไปกินไป อร่อยไหมจ้าป้าติ๋ม
โอ้ยังขนาดแซ่บเลยยังขนาดมีความสุขเลย
น่านเห็นบ่
อืม
พูดนะแว่นธรรมดาเด้นี่ อันนี้ของจริงจ้าปลูกแบบปลอดสารจ้ะ
ผู้ใดบ่มาเนี่ยเสียใจตาย
เออป้าติ๋มบอกว่าผู้ใดบ่มาเสียใจตายเพิ่นว่า
ชวนแล้วนะไม่ใช่ไม่ชวน
เออ โอ้ดกแท้ อ่าจ้ะเก็บไปเยอะแล้วจ้ะแต่ก็ยังเหลือเนาะยังเหลืออยู่
อืมยังเหลือได้เยอะอยู่
ยังเหลือได้เยอะ
เหลือเหลืออีกเยอะอยู่
ใครยังไม่ลองชิมอยากให้ลองชิม
มีโอกาสมาสวน
เออ นู่นไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาป้าติ๋มบอก
จากหน่วยได้ใหญ่บัดนี้สิกินด้วยกลางๆละ
เออ
อืมได้หลายแล้วนี่
เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเก็บได้หลายเติบเพิ่นว่า
อืม
อ่า พุทรานมสดจ้ะ